ครับคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นข่าวใหญ่สำหรับวันนี้นะครับกับกรณีของพระธัมมชโยหลังจากเมื่อวานนี้เองก็ไม่ยอมเดินทางเข้าไปมอบตัวเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาตามหมายจับนะครับคือตอนแรกเนี่ยทางทีมทนายความประสานมาที่
ค่ะ
ดีเอสไอ นะครับว่าพระธัมมชโยจะเดินทางมาที่สภ.คลองหลวงเพื่อมอบตัวเวลาบ่าย 2:30 น.แต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วนะครับก็แจ้งมาที่ ดีเอสไอ นะครับบอกว่าพระธัมมชโยไม่สามารถมาได้แล้วเนื่องจากมีอาการอาพาธกระทันหันก็คือหน้ามืดเป็นลมนะครับไม่สามารถที่จะเดินทางมาได้ซึ่งช่วงเช้าวันนี้ครับทาง ดีเอสไอ นะครับก็ต้องมีการจัดประชุมกันนะครับเพื่อที่จะกำหนดแนวทางในการดำเนินการทางกฎหมายกับพระธัมมชโยอันนี้คือในฝั่งของ ดีเอสไอ
ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งฝั่งนะครับก็คือในฝั่งของบรรดาลูกศิษย์บรรดาพระลูกวัดนะครับก็มีรายงานครับว่าตั้งแต่เมื่อคืนนี้เวลาประมาณสัก 5 ทุ่มนะครับก็ออกมาตึงกำลังนะครับปิดทุกประตูทางเข้าออกของวัดพระธรรมกายดูเหมือนว่าสถานการณ์ค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะครับต้องรอดูท่าทีจากทุกฝ่ายนะครับพันตำรวจโทสมบูรณ์สารสิทธิ์รองอธิบดี ดีเอสไอ นะครับก็เปิดเผยกับทีมพิกัดข่าว NOW26 ถึงกรณีที่พระธัมมชโยไม่เข้ามอบตัวเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาตามหมายจับเมื่อวานนี้ก็บอกนะครับว่าวันนี้ 10 โมงเช้า ดีเอสไอ ก็จัดประชุมกันเพื่อที่จะกำหนดแนวทางดำเนินการตามกฎหมายกับพระธัมมชโยต่อไปส่วนอัยการพิเศษฝ่ายการสอบสวน 3 สำนักงานอัยการสูงสุดคุณขจรศักดิ์พุทธานุภาพนะครับเมื่อวานนี้ก็แถลงที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงปทุมธานีซึ่งก็อยู่ตรงข้ามกับวัดพระธรรมกายนะครับบอกว่าหลังจากที่ได้รับการยืนยันว่าพระธัมมชโยไม่สามารถเดินทางเข้ามามอบตัวได้วันนี้เองนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะมีการประชุมกันเพื่อขอหมายค้นจากศาลแล้วก็นำกำลังเข้าจับกุมตัวพระธัมมชโยที่วัดพระธรรมกายแต่ก็บอกนะครับว่าการเข้าจับกุมนั้นก็จะไม่ใช้ความรุนแรงไม่มีการใช้รถหุ้มเกราะหรือใช้เฮลิคอปเตอร์โรยตัวเข้าไปจับอย่างที่มีกระแสข่าวออกมาก่อนหน้านี้ครับ
ต้องขอหมายค้นก็พรุ่งนี้จะประชุมแล้วว่าจะยังไงก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายครับเจ้าหน้าที่เนี่ย นะฮะก็ในทางปฏิบัติก็คือต้องขอหมายค้นครับแล้วก็หมายจับออกแล้วก็แสดงหมายจับก็ส่วนวิธีการจะยังไงต้องประชุมกันครับว่า อันนี้ ก็เป็นทางดีไซน์ที่จะต้องร่วมประชุมกับคณะ ปรึกษาคดีนะว่าจะดำเนินการ เข้าไปจับกุม อย่างไร
คุณขจรศักดิ์ก็เล่าให้ฟังนะคะว่าสาเหตุที่พนักงานสอบสวนไม่ไปแจ้งข้อกล่าวหาที่วัดพระธรรมกายทั้งที่จริงๆเมื่อวานนี้เนี่ยไปถึงสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีก็อยู่ตรงกันข้ามกับประตูวัดเลยให้เหตุผลบอกว่าเพราะว่าวัดเนี่ยเป็นสถานที่ระโหฐานการจะเข้าไปต้องมีหมายค้นซึ่งการที่จะไปขอหมายค้นอันนี้เป็นขั้นตอนในการเข้าจับกุมจะทำได้ก็หลังจากที่มีการปฏิเสธไม่รับทราบข้อกล่าวหาค่ะเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ที่ต้องจับตาดูก็คือรูปแบบการเข้าไปจับกุมและแจ้งข้อหากับพระธัมมชโย ซึ่งขั้นตอนก็คือว่าทางพนักงานสอบสวนเขาต้องประชุมกันก่อนแล้วก็ลงมติ หลังจากนั้นถึงไปขออนุมัติหมายค้นจากศาลเพื่อเข้าไปในวัดพระธรรมกาย แล้วก็ค่อยนำกำลังเข้าไปจับกุมหรือว่าไปแจ้งข้อหาในวัด แล้วจะพิจารณาต่อนะคะว่าควรที่จะให้ประกันตัวในชั้นสอบสวนดีหรือเปล่า โดยที่ต้องนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขัง และฝ่ายธัมมชโยเนี่ยนะคะ พระธัมมชโยก็สามารถที่จะยื่นขอประกันตัวกับศาลได้ แต่ถ้าเกิดว่าพระธัมมชโยมีอาการอาพาธพนักงานสอบสวนก็พร้อมที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลของรัฐในทันทีค่ะ
ครับซึ่งตอนนี้นะครับบรรดาสื่อกับสังคมยังคงรอคอยท่าทีของวัดพระธรรมกายนะครับว่าจะมีการแถลงเรื่องใดออกมาเพิ่มเติมหรือเปล่าโดยเฉพาะอาการอาพาธของพระธัมมชโยนะครับซึ่งเมื่อวานนี้นายองอาจธรรมนิธาโฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายมาเปิดแถลงเกี่ยวกับอาการของเจ้าอาวาสว่าอยู่ดีๆก็มีอาการอาพาธหนักขึ้นจนไม่สามารถเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงได้ซึ่งเพียงแค่อยู่ตรงข้ามวัดพระธรรมกายครับ
ดังนั้นประเด็นสำคัญตอนนี้นะครับที่ท่านออกมาสภอ.ไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่ามีอาการหน้ามืดเป็นลมและตอนนี้ก็คือมีการปฐมพยาบาลแพทย์ก็เน้นย้ำว่ายังเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไม่ได้ในขณะนี้อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมรับทราบล่าสุด
ครับพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศล่าสุดที่วัดพระธรรมกายกันบ้างนะครับจริงๆเริ่มกันมาตั้งแต่ช่วงประมาณ 5 ทุ่มมีการตรึงกำลังครับทุกประตูทางเข้าของวัดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับก็ปิดประตูเหล็กทึบเป็นชั้นที่ 2 เกือบทั้งหมดครับเหลือเพียงแค่ทางเข้าด้านหน้าวัดอย่างเดียวแล้วก็เหลือเพียงช่องทางเข้าออกเพียงแค่เลนส์เดียวเท่านั้นซึ่งนอกจากนี้ก็มีพระสงฆ์ครับคอยเฝ้าสังเกตการทุกประตูเลยแล้วก็มีรถยนต์ปริศนาจอดคอยสังเกตการบริเวณนอกหน้าประตูของวัดในส่วนประตูที่ 5 นะครับอันนี้เป็นไฮไลท์ของบริเวณวัดพระธรรมกายเพราะว่าจะเป็นประตูนำทางเข้าไปที่หอฉันและก็ที่พักของพระสงฆ์ก็จะผ่านไปยังหอดาวดึงส์ที่ตอนนี้พระธัมมชโยนอนพักรักษาอาการอาพาธอยู่ก็จะมีเจ้าหน้าที่และศิษยานุศิษย์คุมเข้มครับจัดจุดตรวจรถทุกคันที่วิ่งผ่านเข้าออกแล้วก็มีผู้สื่อข่าวนะครับพยายามลงไปบันทึกภาพประมาณ 5-6 คนอยู่ดีๆก็มีเจ้าหน้าที่วัดครับเดินมาล้อมตัวห้ามบันทึกภาพและบอกเลยครับใครที่ไม่มีปลอกแขนของทางวัดห้ามเข้าไปบันทึกภาพโดยเด็ดขาดเจ้าหน้าที่ก็กังวลแล้วครับอาจจะเป็นมือที่ 3 เข้ามาสร้างสถานการณ์ความไม่สงบขณะที่เกิดกรณีแบบนี้หรือเปล่า
ค่ะวันนี้ก็ต้องเกาะติดความเคลื่อนไหวทั้งสองฝ่ายนะคะทั้งฝ่ายของ ดีเอสไอ แล้วก็ที่วัดพระธรรมกายด้วย ซึ่งวันนี้ค่ะทีมพิกัดข่าว NOW26 เราก็ลงพื้นที่คอยเกาะติดสถานการณ์รายงานคุณผู้ชมตลอดทั้งวันเลยค่ะ
ครับ